สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอต่อเนื่องนะครับในเรื่องของการตั้งค่า Domain นะครับในการผูก Domain ในส่วนของระบบ Microsoft Office 365 สำหรับภาคการศึกษานะครับ เริ่มต้นนะครับการเข้าใช้งานนะครับก็คือให้มาในส่วนการ เข้าไปที่ login.microsoftonline.com นะครับ login.microsoftonline.com นะครับ แล้วก็ผมก็เข้าในส่วนของ แอดมินนะครับของที่เราตั้งค่าไว้นะครับ อันนี้ผมเข้าระบบมาในส่วนของการเป็น แอดมินนะครับ ก็จะได้ในส่วนของ หน้าตานี้ครับก็จะมี ปุ่มที่เป็นแอดมินตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นระบบที่ให้ Exchange ขึ้นแล้วนะครับ ทุกอย่างขึ้นเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของ Domain นะครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่มีการ ผูก Domain นะครับ เรามาที่ Manage ในส่วนของ DNS นะครับ ผมกลับมาที่ ตรงปุ่มด้านบนตรงนี้จะมี คำสั่งนะครับให้กลับมาที่หน้าส่วนของการ Set up Domain นะครับ ถ้าตรงนี้เราลองนะครับ สาธิตให้ดูนะครับ ผมกด next เข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็คือให้เอา Domain ที่เรามีอยู่นะครับของสถาบันศึกษานะครับ ใส่เข้ามานะครับ สมมุติผมใส่เป็น eduthai.ac.th อันนี้คือเป็น Domain สมมุติของผมนะครับ ถ้าเกิดเป็นของโรงเรียนก็คือใส่ Domain ของโรงเรียนเข้าไปนะครับ Domain นี้ต้องเป็น Domain ที่ยังไม่เคยผูกบริการกับอีเมลนะครับ หรือ mail server ใดๆนะครับ แล้วกดต่อไปนะครับ เราก็จะได้ส่วนของการ confirm นะครับ ตรง drop down ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเลือกนะครับ ตอนแรกจะเป็นอันนี้อยู่นะครับไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ เรามาดู drop down ตรงนี้นะครับ ให้ดู general instruction นะครับ นี่จะเป็นการสอนในเรื่องของการนำข้อมูลนะครับ ก็คือ ให้นำข้อมูลนะครับ ในส่วนของ บรรทัดนี้นะครับ นำไป ใส่เพิ่มเข้าไปในส่วนของ DNS Server นะครับ ทีนี้ก็คือขั้นตอนนี้คือต้องเป็นในส่วนของ แอดมินนะครับที่สามารถเข้าไป เซตในส่วนของ DNS Server ได้นะครับ ในส่วนของ DNS Server ที่เป็น Windows Based นะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็คือเข้าไปแล้วก็เพิ่มในส่วนของ text นะฮะ แล้วก็ใส่ property ส่วนของเอาโค้ดนี้เข้าไปนะครับ หรือว่าจะเป็นเอาในส่วนของ Mail Service อื่นๆ ก็จะใช้ส่วนของ MX Record นะครับ ซึ่งก็จะใช้เพิ่มบรรทัดนี้นะครับ เข้าไปในส่วนของ ตัว DNS นะครับ แล้วก็ทาง DNS ก็ทำการ verify โค้ดนี้นะครับ กับในส่วนของบริการ Office 365 นะครับ หลังจากนั้นก็คือเราก็สามารถที่จะล็อกอินนะครับ เข้ามาด้วย Domain ของ โรงเรียนได้แล้วครับ อันนี้เขาเป็นขั้นตอนนะครับในเรื่องของการผูก DNS ครับ